สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ นิดนะคะ ก็จะมาพี่นิดก็จะมานะคะแม่นิดก็จะมาในเรื่องของแบ่งปันในเรื่องของคาถานะคะไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะอันดับแรกค่ะ นะถ้าตามหลักนะคะ ทั่วไปที่นิดเคยไปไหว้ตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคาถาคล้ายๆกันคือ ให้ทุกคนสวดนะคะ ตามหลักพระพุทธศาสนาก่อนคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบนะคะ แล้วก็กล่าวคำว่าโอมศรีคเนสายะนะมหะ โอมศรีคเนสายะนะมหะโอมศรีคเนสายะนะมหะสามจบ แค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมีหลายคาถานะคะ ให้มาแบ่งปันกับทุกคนนะคะพี่นิดซื้อหนังสือมาอ่านเราอยากจะให้ทุกคนจุดธูปสิบหกดอกค่ะนะคะเพื่อ ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าเราต้องการอะไรก็อธิษฐานอัญเชิญท่านนะ จงเชื่อว่าท่านมีอยู่จริงนะ ถ้าไม่เชื่อเราก็จะไม่ได้นะ ต้องเชื่อว่า เรายึดเอาความดีนะคะ ตามหลักที่ท่านเป็น ถ้าคุณเดี๋ยวจะจริงๆแล้วประวัติขององค์พ่อในนี้ก็มีนะ จะมาแบ่งปันนะอ่ะอาจจะทำวันละสามสี่ห้าคลิปมันจะไม่เท่าไหร่นะอ่ะก็จะให้เต็มที่ค่ะ วันนี้เขาขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe พี่หนึ่งนะคะ พี่ก็จะทำพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราก็เพิ่งนะอ่ะ แต่การนับถือองค์พ่อพี่เด่นเรานับถือมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่เคยได้ขออะไรองค์พ่อเลยนะ ไม่ได้เคยจริงจังในการขอพรองค์พ่อเลย แต่เคยขอพรเฉพาะตอนที่เคยขายแอปเปิลต่อไปนี้นะเราจะตั้งใจนะคะ ปฏิบัติแล้วก็ขอพรองค์พ่อลองดูเพราะเพราะเผื่อจะเกิดอะไรดีกับครอบครัวเราบ้างเนาะทุกคนเราก็อยากจะได้เงินก้อนใหญ่ เพื่อมาเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเราเหมือนกันค่ะ นี่ก็อยากจะมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองค่ะนะแต่ด้วยความที่ เราก็ทำมาเรื่องนี้มาผลสุดท้ายเราก็หยุดทำเราก็เลยบอกตัวเองว่า ปัจจุบันนี้เราไม่เน้นอยากจะ ขายของ เราอยากจะให้ความรู้ไปก่อนเนาะพอให้ความรู้ไปเยอะๆแล้วเพื่อนๆได้อะไรจากเราแล้ว เราสร้างตัวตนสำเร็จเนาะค่อยว่ากันเนาะทุกคนอ่ะก็ขอบคุณนะที่กดติดตามไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะอธิษฐานจิตเอาได้เลยนะ ให้องค์พ่อพิฆเนศอวยพรให้กับทุกคนนะคะ